Bitcoin กับ Ethereum เอาอะไรดีนะครับ หลังจากคนระดับโลกเนี่ยก็ต่างเห็นต่างกัน บางคนก็ Bitcoin เต็มขั้วและแถมบอก Ethereum เนี่ยดูก๊อกแก๊กด้วยซ้ำบางคนก็เข้าข้าง Ethereum เต็มที่เลย จะเป็นยังไงที่จะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับวันนี้แต่งตัวเช้าเช้าเฟี้ยวฟ้าวนิดนึงนะครับวันนี้เป็นวันเกิดภรรยานะครับก็อยากจะแต่งตัวคมน้ำใช่ไหมนะฮะโอเคแซวเล่นนะครับวันนี้จะมาพูดถึง Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับว่าตกลงแล้วอะไรมันดีกว่ากันนะครับเอาจริงๆเนี่ยสืบเนื่องมาจากไอ้ Twitter อันนี้เลยนะครับนั่นคือของคุณไมค์ไทสันนั่นเองนะฮะที่เขาออกมาบอกนะครับว่าตกลงเนี่ยให้ Bitcoin และ Ethereum เนี่ยเลือกอะไรดีนะฮะให้ช่วยกันคิดหน่อยครับสืบเนื่องจาก Twitter อันนี้เลยนะครับของคุณไมค์ไทสันนะฮะที่เขาถามว่าตกลงเนี่ย Bitcoin Ethereum เนี่ยเอาอะไรดีครับช่วยกันตอบหน่อยครับคนแรกนี่มาเลยนะฮะคุณไมเคิลเซเลอร์นี่บอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยคิดมานานมากนะไอ้คำถามเนี่ยเนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยก็เลือก Bitcoin นะครับคุณซีซี่ก็มาเหมือนกันนะครับคุณซีซี่บอกเนี่ยผมชอบทั้งสองอันแหละนะฮะแต่ผมมีบางอย่างที่ชอบมากกว่าทั้งสองนั้นอันนั้นอีกนะครับก็รู้อยู่แล้วนะว่าอะไรนะฮะคุณแดนนะครับก็บอกว่า Cardano bro Cardano ครับไหมนะฮะก็เอาแหมกาวกันไปครับซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันดีทั้งคู่นั่นแหละนะครับแต่พอมาจะมาเลือกทีละตัวเนี่ยทำไมบางคนก็จะฟันธงแล้วจะ Bitcoin อย่างเดียวหรือว่า Ethereum อย่างเดียวนะครับซึ่งล่าสุดเราเห็นคุณแจ็คดอร์ซี่นะครับก็ออกมาบอกว่าเหมือนแบบเขาเนี่ยมีท่าทีที่ไม่ได้ชอบตัว Ethereum นะครับแล้วก็มีคนแซวว่าเฮ้ยแหม Ethereum มันอย่างงุ้นอย่างนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็น Bitcoin Maxi ตัวจริงเลยนะครับสำหรับ Bitcoin Maxi เนี่ยเขาก็จะมองว่า Bitcoin มันครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะตัวอื่นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นได้ต้องมีก็ได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยมาแซวนะฮะเรื่องของ Ethereum เนี่ยที่แบบล้อคำเนาะเป็นเอธิโอเปียอะไรในกีฬาโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นว่าท่าทีคุณแจ็คเนี่ยก็ดูไม่ได้ชอบเอ่อ Ethereum เลยนะครับและเขายังช่องที่แบบมั่นใจตัว Bitcoin มากๆนะและเคยบอกว่าเขาเนี่ยพร้อมจะลาออกนะจาก Square หรือ Twitter ถ้า Bitcoin ต้องการเขามากกว่าครับอีกทั้งเนี่ยเขามีแผนจะทำ DeFi ด้วยนะครับแต่ทุกคนก็รู้ถูกไหมว่า DeFi เนี่ยตอนนี้ Ethereum ก็ทำได้ถูกไหมฮะแต่แจ็คเนี่ยก็คงจะไม่ย้าย chain ไป Ethereum แน่นอนเพราะเขาก็ยังเชื่อมั่นใน Bitcoin นะครับตัดมาอีกคนนึงดีกว่านะครับเป็นคนระดับโลกอีกท่านหนึ่งนั่นคือคุณไมเคิลเซลเลอร์นะฮะก็เป็นปรมาจารย์นะฮะหรือว่าคนที่บ้าคลั่ง Bitcoin คนหนึ่งของโลกใบนี้เลยนะครับเพราะว่าบริษัทเขาเนี่ยถือ Bitcoin ไปกว่า หนึ่งแสน Bitcoin นะครับและเขายังบอกอีกว่าไม่มีเหตุผลอะไรซะเลยที่จะแบบไม่ถือ Bitcoin ไปอีกหนึ่งร้อยปีนะครับก็คือแบบถูกไหมฮะจัดเต็มเลยครับความบ้าคลั่งของเขาเนี่ยนะครับขนาดที่แบบยอมกู้เงินมาซื้อ Bitcoin เลยนะครับกู้ไปกว่าสี่ร้อยล้านเหรียญเนี่ยนะครับพอซื้อปุ๊บเนี่ยนะฮะ Bitcoin ร่วงนะครับทำให้หุ้นเขาเนี่ยร่วงยับไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับประเด็นนี้เนี่ยถึงแม้มีคนหลายคนมาบอกว่าเฮ้ย ไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยคุณกำลังบ้าบิ่นเกินไปนะคุณเอาเอาเงินกู้เนี่ยถ้ามันพลาดทีนึงนี่คุณหายทั้งบริษัทเลยนะทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความหวาดกลัวนะครับแล้วก็ขายหุ้นของเขาทิ้งไปนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin จะราคาขึ้นมานะครับแล้วหุ้นของ MicroStrategy ก็เริ่มกระดึบขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ก็ยัง น่ากลัวอยู่ดีนะครับ คุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยได้เคยพูดถึงเหรียญเอาคอยตัวอื่นด้วยนะครับ มาดูว่ามุมมองของเขาเนี่ยกับเหรียญตัวอื่นเขามองอย่างไรนะครับ คือเขาเคยพูดว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยมันไม่ใช่แค่สำหรับคนที่เป็น Bitcoin Maximalist นะหรือแบบคนที่แบบ in Bitcoin อย่างเดียวนะ มันเหมาะกับทุกคนเลยครับเขาเนี่ยถูกพูดถึงนะครับถูกถามถึงเรื่องของ Ethereum นะครับแต่เขาอธิบายให้เห็นภาพอย่างนี้ครับว่า เอาจริงเนี่ย Bitcoin เป็นเหมือน Digital Property นะครับที่มีค่ามากแล้วก็แบบว่ามี network ที่ค่อนข้างเข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับ และพวก Ecosystem นี้เนี่ยมันทำให้เกิดพวกเหรียญตัวอื่นหรือคริปโตตัวอื่นที่มาสร้างบน Ecosystem นี้ครับเปรียบเสมือน Bitcoin เนี่ยเป็นฐานล่างที่เข้มแข็งเป็นเหมือนแบบพื้นรากฐานที่เข้มแข็งแล้วมีตัวอื่นขึ้นมาข้างบนอีกทีนึงครับแล้วก็เปรียบเทียบนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันเปรียบเหมือนแบบว่าที่ดินนะครับในเมืองแมนฮัตตันนะเป็น cyberspace ครับซึ่งที่ดินแปลงนี้เนี่ยครับก็มีคนหลายคนเนี่ยมาสร้างตึกสร้างอะไรมาข้างๆข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนตึกอะไรพวกเนี้ยก็ได้แก่อะไรพวก Tether แล้วครับหรือ Stablecoin หรือแม้กระทั่ง Ethereum ด้วยครับแล้วเขายังบอกอีกนะครับว่า Ethereum เนี่ยมันมาคุกคามนะหรือว่า dematerialize เจ พี Morgan นะครับหรือทำให้ธนาคารแบบรูปแบบดั้งเดิมเนี่ยต้องปวดหัวเลยเพราะว่ามันลดต้นทุนทั้งโครงสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรมากมายเลยครับอารมณ์หมายกับว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยนะครับระบบการเงินต่างๆเนี่ยมันใช้โครงสร้างเยอะมากแต่ Ethereum มาแทนเนี่ยมันตัดอะไรได้หลายอย่างทำให้ต้นทุนมันลดต่ำมากครับ ดังนั้นหากมองในมุมนี้นะครับคุณจะเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย Bitcoin นะในมุมของ MicroStrategy นะครับคุณ Michael Saylor เนี่ยที่ทุ่มชีวิตทุ่มทั้งเงินเนี่ยลงไปเนี่ยเขาต้องค่อนข้างที่จะมั่นใจมันมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าเฮ้ยเลือกอะไรดีเนี่ยแต่เขาก็เลือก Bitcoin แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาผ่านการเลือกผ่านการคิดมาแล้วไม่งั้นคงไม่ลงเงินขนาดนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคุณแจ็คดอร์ซี่เองก็เช่นเดียวกันว่ามั่นใจใน Bitcoin และดูท่าจะไม่ค่อยชอบ Ethereum ด้วยซ้ำครับถึงจะเป็นเหรียญที่เติบโตแรงก็ตามนะแต่จริงๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเสียงแตกมากๆนะสำหรับคนที่มีอิทธิพลบนโลกใบนี้นะเพราะว่าแฟนคลับ Ethereum เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับเอาคนนึงก่อนนะเรียกว่าแฟนคลับก็ไม่เต็มปากเท่าไหร่นะครับนั่นคือคุณอีลอนมัสก์นั่นเองนะครับก็เคยบอกว่าเขาเองเนี่ยก็ถือเหรียญ Ethereum ด้วยนะนะครับตอนที่คุยกันในงาน Builk นะครับซึ่งบอกว่าเหรียญที่เขาถือเนี่ยมี สาม เหรียญนะครับหนึ่งคือ Bitcoin สอง Ethereum สาม แล้วก็ Dogecoin นั่นเองนะฮะซึ่งคุณอีลอนพูดก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเขาพูดจริงพูดเล่นนะครับแต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าคนมีชื่อเสียงก็มีคนที่ลงทุน Ethereum เหมือนกันครับแต่ก็มีคนดังคนหนึ่งนะครับในโลกของการลงทุนเนี่ยคือคุณรอพอลนั่นเองนะครับรอพอลเนี่ยนะครับเป็นอดีตผู้บริหาร Goldman Sachs นะครับแล้วก็ค่อนข้างอินกับ Ethereum มากๆเลย ซึ่งฉายาของเขาเนี่ยนะครับอารมณ์ประมาณว่า Michael Saylor แห่ง Ethereum นะครับก็เรียกว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะกับ Michael Saylor ได้เลยนะครับเขาบอกว่าในการที่ซื้อ Ethereum เนี่ยเป็น the greatest trade นะครับหรือว่าการที่แบบลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะครับ บวกก็เคยบอกว่านะฮะ Ethereum เนี่ยนะมี massive dominance นะครับ for use cases นะครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยมีคนใช้งาน Ethereum เยอะแยะมากเลยนะ และเขาเนี่ยค่อนข้างโน้มเอียงไปถึง Ethereum ได้ว่าเฮ้ยเขาเนี่ยนะครับถือ Ethereum all in เยอะกว่า Bitcoin ครับ ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยเขาก็เริ่มบอกว่าตอนนี้ Ethereum เนี่ยเป็นเสมือน network กันนะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยมา run แอปพลิเคชันอย่างเช่น Stablecoin ก็ตามนะครับ หรือแม้แต่โปรเจกต์ DApp Decentralized Application DeFi เองก็ตามหรือแม้กระทั่ง เอ็น เอฟ ที ครับ พอมันมีการมาของหลายๆโปรเจกต์บน chain Ethereum เนี่ยนะครับทำให้ Ethereum เนี่ยมี use case หรือการใช้งานที่เยอะมากๆ และ พวกนี้นี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้นนะครับในอนาคตอาจจะมีการเติบโตของ network เติบโตของแบบว่า ecosystem ได้มากกว่านี้เยอะเลยครับ ซึ่งถามตรงๆว่าตรงนี้เนี่ยสองอันอะไรดีกันก็คงจะตอบยากนะครับ แล้วอาจจะตอบไม่ได้เลยนะ มันแล้วแต่ว่ามุมไหนคุณดูมุมไหนนะครับ มันไม่ใช่เราเปรียบเทียบ Apple กับ Apple ครับ เพราะว่า สอง อันนี้มันไม่ได้ทำหน้าที่เดียวกันอย่าง Bitcoin เนี่ยครับทำหน้าที่เป็นเหมือนสกุลเงินที่ไร้ตัวกลางไม่มีใครควบคุมนะครับ แล้วมันก็มีความอินนะกับพวกระบบการปกครองระบบการเมืองนะครับเช่นคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยเคยบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะ untie นะหรือปลดล็อกนะครับโลกใบนี้เลยนะฮะโอ้โหแบบ คือเขาอินมากอะ่ะคุณแจ็คเขาอินมากนะครับ แต่ว่าทางตัว Ethereum เนี่ยเป็นส่วน network ให้คนมา run แอปพลิเคชันอารมณ์เหมือนคล้ายอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับให้คนได้สร้างแอปพลิเคชันที่มัน decentralized ได้ และมีการจ่ายค่าแก๊สต่างๆนานาทดแทนระบบการเงินแบบดั้งเดิม การส่งมอบคุณค่าแบบดั้งเดิมได้เลยครับ แต่ Bitcoin เนี่ยจะเป็นเหมือนสกุลเงินตัวหนึ่งเป็นทองคำโลกดิจิตอลอะไรก็ว่ามาที่มีความเข้มแข็งมากต่อให้รัฐบาลเนี่ยอยากจะคุกคามจะกดดันเท่าไหร่ก็กดดันไม่ได้นั้นถ้ามองในความ decentralized หรือมองในความเข้มแข็งเนี่ยเฮ้ย Bitcoin เนี่ยดูดูจะโอเคนะแบบว่าฆ่าไม่ตายว่าเถอะแบบยังไงเป็น safe haven อ่ะ Bitcoin ดูโอเคกว่านะครับซึ่งทาง Ethereum เนี่ยก็มีคำถามหลากหลายหลากหลายมากเลยเกี่ยวกับเฮ้ยมัน centralized หรือเปล่าหรือว่ามันจะดูมีอยู่ในมือใครเยอะหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งโดนแบบผู้มีอิทธิพลเนี่ย regulator เนี่ยเข้ามาคุกคีครอบงำหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีคำถามตรงนี้เยอะซึ่งฝั่ง Bitcoin ก็จะตั้งคำถามนะครับหากมองในมุมของความเข้มแข็งสกุลเงิน ผมก็ยังเชื่อว่า Bitcoin สุดยอดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามองในมุมของการใช้งานนะครับ transaction หรือว่าการแบบ friendly กับ DApp หรือทาง regulator หรือทางระบบการเงินแบบดั้งเดิมเพื่อปากันเพื่อสร้าง productivity เนี่ยนะครับเฮ้ยตัว Ethereum ก็ดูมี use case ที่น่าสนใจดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าใครจะมา win กว่ากันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเถียงกันนะครับ ขึ้นทั้งคู่นะ โอเคไหมครับ ขึ้นทั้งคู่นะครับ Ethereum อาจจะขึ้นมากกว่านิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ก็เรียกว่าขึ้นมาจากจุดต่ำสุดพอสมควรเลยนะต่ำสุดประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ถูกไหมฮะ แต่ Ethereum เนี่ยครับก็มา สามพันหนึ่งร้อย นะฮะ ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันดังนั้น ส่วนตัวผมนะ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับสองตัวนี้ก็ถือว่าดีและมี use case ที่เข้มแข็งทั้งคู่ แล้วก็ยังไปได้ไกลมากๆ ก็ลองใช้วิจารณญาณดูของคุณเองเนาะว่าคุณชอบใครนะครับ ชอบแนวแจ็คดอร์ซี่ไหม Bitcoin จะมาเปลี่ยนโลก untie ปลดล็อกโลกใบนี้ยิ่งใหญ่เปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรแบบสุดยอดสุดโต่งคือผมว่ามันยอดเยี่ยมมันแบบมัน break through หลายๆอย่างเรื่องความคิดนะครับ แต่ Ethereum เนี่ยก็ดู friendly กับ regulator มากกว่า friendly การใช้งานมากกว่า แล้วก็มีหลายคนเนี่ยที่เข้ามาใช้นะครับเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ปรับเปลี่ยนได้ง่าย มีการกระจายอำนาจทางด้านการสร้างไอเดียใหม่ๆอะไรเงี้ยมากกว่านะ Bitcoin ก็จะสุดยอดไปเลย genius ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้ว่าคุณเดิมพันกันไหน แต่ว่า ไม่เสียครับกระจายการลงทุนของคุณด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและอย่าลืมนะครับถ้าคุณชอบความรู้ดีเชิงลึกๆอัปเดตข่าวสารอัปเดตโปรเจกต์อะไรแบบนี้นะครับในห้องเรียนวงในเนี่ยก็จะมีอัปเดตโปรเจกต์ DeFi เอ็น เอฟ ที Bitcoin Ethereum จาก research ดังๆเนี่ยมาเล่าให้คุณฟังแบบทันด่วนเลยนะครับเรียกว่าตามทันแน่นอนไหวตัวทันแน่นอนนะเห็นข่าวสารก่อนแน่นอนนะครับก็ติดตามข้างล่างได้เลยนะเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะถ้าไม่ชอบก็กด unsub ได้ทุกเมื่อเลยนะครับก็ลองดูได้ไม่เสียหายนะฮะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาตลอดนะครับและถ้าใครอยากจะเจอกันเจอกันในห้องเรียนวงในเจอกันคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.